สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้
น้องพรีมจะมาทำอะไรคะ
ทำ
ทอดกุ้งใช่ไหมคะ
ทอดกุ้ง
โอเค
เฮ้ย
เอาเลย เอาเลย
น้ำกันใหญ่เกินไปแก้มใหญ่
อ๋อ ใส่เลยจ้า ใส่เลยจ้า
โอ้โอ้โอ้
ใส่ลงไปเลยจ้า
โอ้
ทำกุ้งทอดเหรอคะ
ได้
อ๋อ
อืม
<laughs>
อืม
พอแล้ว เสร็จแล้วค่ะ กุ้งคั่วเกลือของน้องพรีม วันนี้ ลืมถ่ายตอนที่ผัดให้ดูนะคะ พอดีลืมนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ เลยไม่ได้เห็นตอนที่ผัด กุ้งคั่วเกลือนะคะ ข้าวสวยของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ข้าวสวยร้อนๆกินกับกุ้งคั่วเกลือนะคะ
ยังไม่สุก
เกลือกับต้มยำกุ้งจ้ะ ต้มยำกุ้งปลาหมึกนะคะ สดน้ำร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
แม่
วันนี้
แม่มันมีพริก
ค่ะ วันนี้ฝีมือคุณแม่กับน้องพรีมค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะน่ากินมากเลย
กับ คุณพ่อ
อ่ะฮะ ไปกินกันเลย
โอ้ยแม่หนึ่งไอ้หอยค่ะ
ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ